สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี สภาพสวยๆขายเงินสดมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี vtec Gear Auto คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถ เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ขายเงินสดนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี vtec Gear Auto ปี สองพันสาม ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ มีบลูทูธด้วยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น ราคาเบาๆ ไม่ถึง สองแสน คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ เบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้ค่ะ บอดี้สวยนะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ ขนของได้เยอะด้วยนะคะ มีโต๊ะปิกนิกด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี เอาไว้ขนของกว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ราคาไม่ถึง สองแสน ได้รถสภาพสวยๆไปใช้คุ้มนะคะ ขับดีค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในดูแลรักษาง่ายด้วยนะ เป็นภายในสีดำค่ะ ไม่เปื้อนง่ายด้วยค่ะ เป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี นะคะ ราคาเบาๆนะคะ ซื้อเงินสดต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เบนซินค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี vtec Gear Auto ปี สองพันสาม ค่ะ ขายเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ มีเล่มทุกคันเลยนะคะ ขอดูเล่มจริงได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ